สวัสดีครับ วันนี้ผมพัชรพงศ์จะมาสอนการเขียนโปรแกรมตัดเกรด ด้วยแฟลชนะครับ ซึ่งเราจะใช้ภาษา Action Script 3 นะครับ ในการสร้างโปรแกรมตัดเกรดในที่นี้ นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ให้เราทำการ new file นะครับ หรือเราสามารถ create new อยู่ที่ Action Script 3 ตรงนี้ได้นะครับ ครับ เมื่อเราสร้าง หน้าซีนขึ้นมาแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับผมกำหนดขนาดที่ 550คูณ400 พิกเซลนะครับ ในที่นี้นะครับผมบังคับเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ผมจะมาแนะนำ tool ที่เราจะใช้กันนะครับ ก็จะมี Text Tool นะครับ แล้วก็เรื่องของ Symbol นะครับ Symbol ในที่นี้นะครับ เราจะใช้เป็น Button นะครับ เรามาที่ Text Tool กันก่อนเลยนะครับ Text Tool เนี่ยจะมี ชนิดอยู่ 3 type นะครับ ก็คือมี Static Dynamic แล้วก็ Input นะครับ Static ก็คือเป็นแบบ ฝังตัวนะครับ คือไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ ส่วน Dynamic นะครับ สามารถเปลี่ยนแปลงค่าได้นะครับ แล้วก็ Input ก็คือรับค่าเข้ามานะครับ เราจะมาสร้างแบบฟอร์มในการ สำหรับกรอกเกรดกันนะครับ ตัวแรกนะครับผมเลือกเป็น Static นะครับ ผมก็ เขียนข้อความบอกนะครับว่ากรอกคะแนน ครับผม ผม ตกแต่งเล็กน้อยนะครับ ต่อมานะครับ ผมจะใช้เป็น input text นะครับ input text เนี่ย เราจะใช้สำหรับในการกรอกคะแนนนะครับ ผมขยายช่องไปนิดนึงนะครับ ทีนี้นะครับ เมื่อเราทำมาอย่างนี้นะครับ บางคนอาจจะไม่ขึ้นเป็นกรอบสีดำๆอย่างนี้นะครับ ให้เรามาติ๊กที่นี่ครับผม show border นะครับ อย่างเช่นผมติ๊กออกนะครับ มันก็จะไม่โชว์ ทีนี้ผมลองติ๊ก โอเค มันก็จะโชว์นะครับ ต่อมาผมจะใช้ Dynamic นะครับ ผมใช้ Dynamic ในที่นี้เพื่อที่จะ นำมากรอกข้อมูลนะครับ นำมาให้แสดงผลเกรดของเรานั่นเองนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ ตอนนี้นะครับเราก็จะได้ เทคทั้งหมดอยู่ 3 ชนิดนะครับ มี static input แล้วก็ dynamic นะครับ ส่วน dynamic เนี่ยผมไม่อยากให้มันขึ้นกรอบนะครับ ผมก็มาติ๊กที่ show border ออกนะครับ ก็จะให้มันเป็นเส้นปะนะครับ ต่อมาผมทำการ insert symbol นะครับ ชนิดเป็น button นะครับ ผมตั้งชื่อว่า bt ผมจะนำมาทำปุ่มกดนะครับ ผมก็สร้างขึ้นมานะครับ โอเค ประมาณนี้ แล้วก็เอาข้อความใส่นิดนึงนะครับคำนวณ เปลี่ยนสีนิดนึงนะครับ ผมใช้เป็นสีขาวแล้วกัน สีพื้นหลังผม โอเค ประมาณนี้นะครับ และทีนี้เรามาของไทม์ไลน์นะครับ ผมจัดกรุ๊ปให้มันนะครับสถานะ up ตอนนี้นะครับ ก็คือสถานะปกตินะครับ ทีเนี้ยผมจะทำให้มีสถานะ over แล้วก็ down ด้วย สถานะ over ก็คือเวลาเราเลื่อนเมาส์ผ่านนะครับ ผมจะให้ไอตัวเนี้ยนะครับ button ของผมเนี่ยใหญ่ขึ้นนะครับ ผมก็ทำการขยายมันขึ้นมานะครับ แล้วก็สถานะ down ก็คือเวลาเราไปกดนะครับ ผมก็จะให้มันเล็กลง โอเคครับ และทีเนี้ยผมก็กดมาที่ C1 ของพวกเรา จะเห็นว่าตอนนี้มันยังไม่ขึ้นมานะครับ ให้เรามาที่ library นะครับ แล้วมันจะมีวัตถุตัวหนึ่งนะครับ ที่ชื่อว่า bt ที่เราสร้างขึ้นนะครับ เป็นแบบ button นั่นเอง ผมก็เลือกวางตรงนี้เลยครับ ครับเมื่อเราออกแบบหน้าตาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้ผมก็จะมาทำการประกาศ instance name แล้วก็สร้างตัวแปรนะครับ วิธีการนะครับ การประกาศ instance name เนี่ย ให้เราคลิกที่วัตถุที่เราจะตั้งนะครับ เราเห็นช่องตรงนี้ไหมครับ instance name ช่องนี้นะครับ คือช่อง input คะแนนนะครับ ผมจะตั้งชื่อว่า s ก็แล้วกันนะครับ s ของในที่นี้นะครับ ผมย่อมาจากคำว่า score นี่ในวิธีการตั้งนะครับ เราสามารถตั้งได้หลายวิธี ซึ่งในที่นี้นะครับ ผมแนะนำว่าให้ตั้งให้สอดคล้องกับที่เราจะ นำไปใช้นะครับ อย่างเช่นตรงนี้นะครับ คะแนนเนี่ยก็คือ score ผมใช้ตัวย่อว่าตัว S นะครับ แล้วก็ปุ่มตรงนี้นะครับ ผมตั้งชื่อว่า bt ที่แปลว่าที่ย่อมาจาก button นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ ผมจะให้ใช้สำหรับโชว์แสดงคะแนนนะครับ ผมตั้งชื่อว่า G ก็แล้วกันนะครับ ที่ย่อมาจากคำว่า grade นะครับ ผมมี trick หนึ่งนะครับ มาแนะนำในที่นี้ผมจะให้กรอกได้แค่ตัวเลขไม่เกิน 3 หลักนะครับ ผมใส่มาตรงนี้นะครับ option max char ตรงนี้นะครับ ผมใส่เป็น 3 ตัว แล้วก็ผมมา fix font นะครับว่าผมจะให้มันกรอกได้แค่ตัวเลขนะครับ ผมเลือกฟอนต์ในที่นี้นะครับ เป็นฟอนต์ตัวนี้นะครับผมแล้วก็เลือก numeral ตัวนี้นะครับ0ถึง9แล้วผมก็กดโอเค ต่อมานะครับ ตรง Dynamic ตรงนี้นะครับ ที่จะให้แสดงผล ผมเปลี่ยนฟอนต์นิดนึง ผมจะให้มันใช้คนละฟอนต์กัน ผมใช้สารบัญ PSK นะครับ แล้วก็ฝังฟอนต์ลงไป ผมให้มันแสดงได้ทุกตัวอักษรเลยนะครับ ผมก็เลยกด all ก็โอเค ทีนี้นะครับ เราลองรันดูนะครับ โดยกดที่ Command แล้วก็ Enter ส่วนในฝั่งของ Windows นะครับ ก็คือ Control แล้วก็ Enter ตรงนี้นะครับ จะเห็นว่าเรากรอกได้เฉพาะแค่ตัวเลขนะครับ ตัวหนังสือเนี่ยเรากรอกไม่ได้ แล้วก็กรอกได้แค่ 3 ตัวนะครับ โอเค ตอนนี้ปุ่มเราเห็นไหมครับ เวลาเราเมาส์ไปชี้นะครับ ก็จะใหญ่ขึ้น กดลงก็จะเล็กลง โอเคนะครับ ส่วนตรงนี้จะยังไม่โชว์นะครับ เราจะมาพูดถึงเรื่องของ การเขียนโค้ดกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ให้เราสร้าง new layer ขึ้นมาใหม่นะครับ ตั้งชื่อว่า action นะครับ ขั้นตอนแรกเลยนะครับ ให้เราใส่ stop นะครับ เพื่อไม่ให้มันหลุดไปเฟรมอื่นนั่นเองนะครับ ต่อมาประกาศตัวแปรนะครับ วิธีการประกาศตัวแปรเนี่ย เราใช้คำว่า var แล้วก็ตามด้วยชื่อตัวแปรนะครับ วิธีการตั้งชื่อตัวแปรของผมนะครับ ผมจะใส่ underscore แทนตัวแปรที่เป็น local นะครับ ก็คือตัวแปรภายใน เพื่อไม่ให้ไปซ้ำกันกับตัวแปรภายนอกนะครับ ผมกำหนดค่าเริ่มต้นให้มันนะครับ underscore s เท่ากับ 0 นะครับ แล้วก็ underscore g เป็นที่เป็น string นะครับ ยังไม่มีค่าครับ ต่อมาผมมาทำ action หรือ add event ให้กับตัว button นะครับ ซึ่งไอตัว button ของเราเนี่ย มันชื่อว่า bt ถูกต้องไหมครับ ผมก็ bt dot add event listener นะครับ ทีนี้นะครับเราจะใส่ event อะไรให้มัน เราจะใช้ mouse event นะครับ ก็เราก็พิมพ์ว่า mouse event dot เราจะเหตุการณ์อะไร คลิกใช่ไหมครับ แล้วก็ dot click แล้วก็ให้ไปเรียกใช้ฟังก์ชันตัวนี้นะครับ ที่ชื่อว่า action หรือเราจะตั้งเป็นของเราก็ได้นะครับ เมื่อเราบอกว่าเมื่อคลิกปุ่มนี้แล้วให้มาที่ action ตัวนี้นะครับ ฟังก์ชัน action เราก็ต้องทำการสร้างฟังก์ชันเพื่อมารองรับนะครับ ที่ชื่อว่า action นะครับ ขึ้นมา ทีเนี้ยไอ้ฟังก์ชันตัวเนี้ยมันมีการส่งค่า mouse event มา เราก็ต้องมีการรับ mouse event เหมือนกันนะครับ โอเค เมื่อเราสร้างฟังก์ชันในลักษณะนี้แล้วนะครับ ต่อมาเราจะทำการรับค่าจากช่องนี้นะครับ เราบอกว่าชื่อว่า s ใช่ไหมครับ เราก็บอกว่าตัวแปรของเราเนี่ยที่ชื่อว่า s เนี่ย underscore s นะครับ ให้มันเท่ากับ number s dot text s dot text คืออะไร s dot text ก็คือไอตัวช่องนี้แหละครับ มาแปลงเป็นตัวเลขนะครับ แล้วก็มาเก็บไว้ที่ underscore s นะครับ ต่อมาเราจะมาสร้างเงื่อนไขของการตัดเกรดนะครับ ผมบอกว่าเงื่อนไขแรกเลยนะครับ ผมบอกว่าถ้าคะแนนที่กรอกเข้ามานี่มากกว่าหรือเท่ากับ 80 ผมให้ค่า g เนี่ยเท่ากับ a แล้วกันนะครับ ต่อมาถ้าไม่ใช่แล้วถ้าคะแนนที่กรอกเข้ามา มากกว่าหรือเท่ากับ 70 ผมให้ค่า g เนี่ยเท่ากับ b แล้วก็ต่อมานะครับ มีเงื่อนไขเข้ามาอีกนะครับ ถ้าคะแนนมากกว่าหรือเท่ากับ 60 ผมให้ค่า g เท่ากับ c นะครับ ต่อมา ถ้าคะแนนมากกว่าหรือเท่ากับ 50 นะครับ ให้เกรดเนี่ยได้ D และถ้าเกรดนะครับ น้อยกว่า 50 ให้เป็น g เท่ากับ f โทษทีครับ ตรงนี้ต้องเป็นคะแนนนะครับ คะแนนน้อยกว่า 50 ให้เป็น f นะครับ แล้วก็เงื่อนไขสุดท้ายนะครับ else ตรงนี้เราจะใส่ก็ได้หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับ แต่ในที่นี้ผมจะใส่บอกว่าให้เกรดเนี่ยบอกว่าขึ้นว่า error นะครับ โอเค ทีนี้นะครับ เมื่อเราสร้างเงื่อนไขขึ้นมาแล้ว เราจะนำไอตัวเลขเกรดตัวนี้มาโชว์ตรงนี้ยังไงนะครับ เราก็ใช้วิธีการ ตัวนี้ชื่อว่า g ใช่ไหมครับ เราก็บอกว่า g text เท่ากับเราต้อง convert ให้มันเป็น string สักหน่อยนะครับ เราบอกว่าเกรดของคุณคือ แล้วก็เอาค่ามาโชว์นะครับ บวก underscore g โอเคนะครับทีนี้เราตรวจสอบหน่อยนะครับว่าถูกผิดหรือไม่ เราสามารถกดได้จากตรงนี้นะครับ format code โปรแกรมก็จะทำการจัด format code ให้เรา แล้วก็ตรวจสอบเรื่องของ syntax error ให้เราด้วยนะครับทีนี้เราลองทดสอบโปรแกรมดูนะครับผมลองใส่ 12 เกรดของคุณคือ F นะครับ คือเพราะว่าเงื่อนไขน้อยกว่า 50 ใช่ไหมครับ เราลองดู 81 คะแนน รู้สึกว่าคีย์บอร์ดผมจะแบตหมดนะครับโทษทีนะครับ 81 คำนวณออกมาได้ A นะครับ ต่อมา 70 ล่ะ ได้ B ถ้า 79 ล่ะ ก็ยังได้ B อยู่ใช่ไหมครับ ต่อมาลอง 55 ได้ D โอเคนะครับแค่นี้โปรแกรมของเราก็เสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้นะครับผมก็ขอจบการสอนเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ